สวัสดีครับ พบกับของต้องมี ARTY D.I.Y กันอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้เราจะมา Unbox เจ้าเลื่อยไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เป็นเลื่อยโซ่รุ่นใหม่ล่าสุดของ OSUKA ครับ และผมก็อยู่กับเจ้า OSUKA นะครับ เลื่อยโซ่ 11.5 นิ้ว ชื่อรหัสรุ่นของเขานะครับ OCCS430-N ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเปล่าครับ สำหรับคนที่มีแบต OSUKA อยู่แล้วนะครับ สามารถซื้อตัวเปล่าอย่างนี้มาใช้งานได้เลย ประหยัดเงินขึ้นไปอีกครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับ ว่าตัวนี้มันมีอะไรมาให้ในกล่องบ้างครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ สามารถตัดหนาได้ถึง 22 เซนติเมตรกันเลยนะฮะ โอเค สวยงาม เรื่องสเปคเราจะข้ามไปก่อนนะครับ วันนี้เรามา unbox กันนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวฉบับเต็มให้ดู และในกล่องเจ้าตัวเปล่านะครับ ก็จะมีชุดเครื่อง เป็นคู่มือครับ ตัวโซ่นะครับ แล้วก็ตัวบาร์โซ่ คู่มือ แล้วก็ชุดเครื่องมือ ใบรับประกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงคร่าวๆกันนะครับ ครับ แล้วเลื่อยโซ่ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่กินกระแสพอสมควรนะครับ จะแนะนำให้ใช้กับแบตเตอรี่ 5 แอมป์อาวขึ้นไปจะดีมากๆเลย ส่วนวันนี้ผมจะลองกับเจ้า 7.5 แอมป์อาวตัวนี้ครับ เอาละครับ เราใส่แบตแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เราต้องกด safety ตรงนี้ครับ แต่ยังไม่ติดนะฮะ เขามี double safety ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเขียนว่าล็อก กับปลดล็อกนะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์กุญแจ ก็คือตัวนี้ล็อกอยู่ เราต้องปลดล็อก เราต้องดันเข้าหาตัว ถ้าเราหันเงี้ยครับ ดันเข้าหาตัว ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วกด safety ที่ 2 ตรงนี้ตรงไกแล้วกดครับ เห็นไหมฮะ ระบบรักษาความปลอดภัยเขาดีนะครับ เพราะว่าในชีวิตจริงที่เราใช้งาน เราจะต้องใส่บาร์โซ่นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวใบเลื่อยนะครับ ตัว chainsaw นะครับ แล้วทีเนี้ย ถ้าเราใส่แบตไป ถ้าเรามือเราเผลอไปโดนนี้ มันอันตรายครับ เขาเลยคิด double safety มาให้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ที่สำคัญมี soft start นะฮะ เยี่ยมมากนะครับ สวยงามครับ น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูในรีวิวฉบับเต็มนะครับ เห็นไหมครับ ผมหยิบให้ดู มือผมเผลอไปโดนใช่ไหมฮะ เพราะผมยังไม่ได้ล็อกตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราใส่ใบเลื่อยไปแล้วอันตรายครับ เพราะฉะนั้นใช้งานเสร็จทุกครั้ง สถานะล็อกครับ ดันออกไป ต่อให้มือกดไปโดน เผลอโดนไกนะครับ มันก็ไม่ทำงาน safety มี 2 ระบบ double safety เยี่ยมมากครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ